โอเค เพื่อนตายแล้ว ตกใจหมด เย็ดมีสไนว่ะ โอเค
Supply box is marked. Secure those locations.
โอ้เพื่อนโดนน็อก เฮ้ยมีคนยิงผมว่ะ เกาะหมด ลาดไม่ทัน โอเค อืม หายเดี๋ยวมาตรงนี้ป่าวะ วางดักไว้ก่อน
Hostile airstrike incoming.
เฮ้ย ระเบิดอะไรวะ
Enemy soldier incoming.
โอเค ไม่โดน ไปหาเพื่อนดีกว่าครับ เฮ้ย ขอร้อง ขอร้อง อือยิงไม่โดนเลยครับ กลับมาเล่นในรอบสี่เดือนก็จะประมาณเนี้ย <laughs> ยิงไม่โดนเลย
Enemy advanced U A V overhead.
ผมจะอ้อมทางนี้ ได้ตายแล้ว นึกว่าตายแล้ว
Finger off the trigger. Not done yet.
มาปะ เหมือนมีกระสุนยิงมาจากโน้นนี่กระสุนเพื่อนผมวะ เฮ้ย เหมือนมีสไนยิงมานะ ข้างบนเหรอ ยู เอ วี เอ้ยไม่ใช่ ไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิด ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไร
Moving to my mark.
ไหนอ่ะ โอเค
Precision airstrike standing by.
โอเค เฮ้ย
Wasn't as bad as it looked.
แม่นจังวะ เข้าฝั่งนู้นเหรอ
Supply crates are restocked. Advise you to load up now. Enemy movement.
ไหนวะ
Hang on, I got you.
มึงแม่นเกินไปละ
Enemy U A V overhead.
Incoming shots!
โอเคเห็นละ
Moving.
แม่นไปเลยสัส
Scratch that.
ใช้สไนอะไรวะ
Enemy marked. Affirm. Enemy advanced U A V is active. Enemy counter U A V inbound.
Target area marked. You're cleared hot.
ไกลไปอะคาเข้าแปดมัน
Enemy advanced U A V overhead.
ระยะนี้มันไกลไป ตกใจหมด เอาไงล่ะ
Enemy advanced U A V is active.
เอาดิ ไปก็ไป
Let's go. Attacking on my mark.
นี่ดูทรงรวยนี่มา มันขึ้นไปอย่างนั้นเลยเหรอ จีดบุกเลยว่ะ อ่ะ เอาก็เอา ปืนนี่เหรอที่มัน
Enemies are dropping into the area.
ใช้
Watch the skies.
Eyes on enemy.
If you reach it in time, you'll receive a discount.
Movement in the A O.
นี่ไหนวะ เอามีคนโดน เหี้ย โดนสิครับ อื้อหือโดนเหมือนกัน มาสองตัว อื้อหือมันมาสองตัว ผมไป โฟกัสอีกตัวนึงไง ไม่เห็นไอ้ตัวนี้ นี่มันดงอะไรกันวะเนี่ย โอเค เพื่อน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 ทั้งนั้น ไม่ใช่
Enemy deployed an advanced U A V. The skies.
เฮ้ย <laughs> พี่วางระเบิดไปหมดเลยน้อง แต่ว่าระเบิดผมหมดตอนเนี้ย
Contractor.
เอา อืม ลูกเกลี้ยงมาก่อนก็แล้วกัน
Execute contracts to earn payment. The enemy lost track of you. Good work down there. All stations, enemy attack helo is in the area. Target that bird and secure the cash.
ไหนวะ อือโดนเฉย เกาะแตกครับผม โอ้ ปืนนี้มันแม่นจังวะ ปืนอะไรวะเนี่ย แอล อาร์ เจ็ดจุดหกสอง
Tossing stun.
น็อก สนุกด็อกเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ไก่
Eyes on enemy.
Enemy advanced U A V overhead.
ไกลมาก
Copy.
โหมันโดดมากป่าวะเนี่ย <laughs> ไม่โดนเลยนะ
Enemy sighted. Eyes on enemy.
นี่มันซุ้ม sniper นี่หว่า เวลาจะหมดละ
Enemy deployed an advanced U A V.
โอเค หมดเวลา
Complete the objective.
จบที่ไหนวะเนี่ย โอเค จบครับผม